สวยเหมือนกันเลยใช่ไหมเบบี
ใช่
โอ้โห ดูบ้านสิ โห มีตู้โชว์ด้วยใช่ไหมเบบี
ใช่
ใช่แล้วที่รัก ห้องน้ำนี่นา เบบีของฉันเป็นหวัดอะห้องครัว ที่เล่นสำหรับแกเบบี
เย้
ห้องนอนของเรา
ไม่
อะ
อยากจะจับแม่
เฮ้ย อย่าดื้อนะ
<laughs> เบื่อ
โอ้ย เดี๋ยวก็ตกหมดหรอก ขึ้นบ้านใหม่นี้อ่ะ จะมีใครมาไหมนะก๊อกก๊อก เอ๊ะ ใครมานะ ไปดูกัน เชิญค่ะ สุขสันต์วันขึ้นบ้านใหม่นะแก โอ้ ขอบคุณมาก สุขสันต์วันขึ้นบ้านใหม่ค่ะนะเกี้ยม น้องน่ารักจังเลย น้องชื่ออะไรคะ ชื่อครีมฟูใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะนะ หนูยกมาให้โทรศัพท์หนูก็ซื้อเครื่องใหม่ให้เป็น iPhone 14 Pro Max อ่ะ ฉันซื้อมาฝากนะ บ๊ายบายล่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะ จ้า ทำไมครีมฟูไม่ช่วยถือล่ะ
ก็หนูไม่มีมือ
อะไรเนี่ย พ่อล้อเล่นเฉยๆ โอ้โอ้แกนี่ก็โอเค เอาของไปไว้เลย อะไรอะนอนเถอะโอเค เก็บของก่อน น้องหมี่เกี๊ยวเป็นอะไร นี่คือสภาพนะคะทุกคน
ด
จะมีแขกต่อไปมาให้ของนี่นะ
ี ดี
น่าจะมีก๊อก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 
นี่แม่
ไปดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งเชิญค่ะ อุ๊ย ไอติมนี่ สุขสันต์วันขึ้นบ้านใหม่นะจ๊ะ นี่ครับ คุณนะ ขอบคุณมากนะ โอเค เอาไปแช่ตู้เย็น ดีนะ ตู้เย็นยังไม่เต็ม ต่อไปได้เวลาจัดบ้านแล้ว ของอาจจะเยอะหน่อยนะใช่ไหม ชุดนอนพ่อนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยหาชุดนอนที่เหมาะสมกับพ่อไม่เจอ <laughs> จัดกันเลย จัดส่วนห้องนอนเสร็จแล้วก็มาจัดห้องน้ำบ้าง ขึ้นบ้านใหม่นี้ทำงานหนักมาก
ขึ้นบ้านใหม่มันไม่มีอะไรสมควร
คืออะไรอะ
สมควรก็คือไม่มีอะไรให้เราใช้ได้
ใครพอจะแปลคำนี้ออกนะคะ คอมเมนต์มา โอเคนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป
พ่อถ่ายรูปก่อน
ไม่ใช่ค่ะ คลิปขึ้นบ้านใหม่นะคะ ซึ่งเรานะคะถ่ายเยอะไม่ได้เพราะตอนนี้น้ำอีถ่ายดึกแล้วนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ และ
บ๊ายบาย
คลิปหน้านะคะ เป็นคลิปอะไรไม่รู้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ